นึ่งข้าวเหนียวกำลังฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง กินกับก้อยงัวขมๆ อ่อมเนื้อแซ่บๆ ค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวจะพามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า นี่ค่ะ ข้าวเหนียวกำลังฮ้อนๆ อายฮวนๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง จะพามาทำอ่อมเนื้อกับก้อยขมนะคะ ส่วนก้อยขมนี่เยาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดบ่ถนัด เดี๋ยวเยาสิให้ป้าลาวเฮ็ดนะคะ แต่ว่าเยาสิเฮ็ดให้เบิ่งก็คืออ่อมเนื้อค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเศษเนื้อค่ะที่เยาซื้อมาค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีตับ ตับนี่มันมากับเนื้อก้อยนะคะ แต่บ่มีผู้ใดกินดิบค่ะพี่น้อง ก็เลยจะเอามาอ่อมนะคะ ก็จะมีใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ อันนี้ก็ใบชะพลูค่ะพี่น้อง ผักชีลาว ใบยี่หร่า แล้วก็เครื่องแกงของเยาค่ะพี่น้อง ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ พริก แล้วก็ข่านะคะ ปกติข่าเยาสิหั่นเป็นแว่นนะคะพี่น้อง แต่ว่าเยาบ่ได้ลงไปเอาค่ะ พอดีว่ามีอยู่น้อยหนึ่ง เยาก็เลยเอามาโขลกให้มันหอม เพิ่มความหอมอีกค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เคี่ยว ผัดพริกให้หอมก่อนค่ะ เดี๋ยวเยาไปปิดกระจกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะพี่น้อง เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพื่อกระทะเฮาจะได้บ่ไหม้นะคะ ผัดกระทะไหม้แล้วกลิ่นแฮงค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวชาวบ้านเขาสิเหม็นค่ะ จากนั้นใส่เนื้อลงไปรวนค่ะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ รวนเนื้อให้สุกก่อนค่ะ มื้อนี้เยาสิเคี่ยวเนี่ยจักหน่อยนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าป้าลาวสิกินได้นำค่ะ ถ้าเฮ็ดแบบว่าอ่อมขึ้นมาเลยนะคะพี่น้อง มันสิเหนียวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเยารวนเนื้อให้สุกแล้วก็สิเคี่ยวจักประมาณ 30 นาทีค่ะ พี่น้อง บางชิ้นก็บ่แหลก หั่นบ่แหลกบ่เป็นหยังค่ะ แต่เคี่ยวให้มันเปื่อยๆ ก็สิแหลกเองนะคะพี่น้องนะคะ มาเป็นอันนี้ก็เป็นส่วนเศษเนื้อนะคะพี่น้อง ที่เยาซื้อมาแยกโลต่างหากค่ะ ก็เลยจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นจะลงเติมน้ำลงไปจักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวนะคะพี่น้องสัก 30 ถึง 40 นาทีนะคะ ให้เนื้อมันนุ่มขึ้นค่ะนะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็จะได้กินนำได้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้า ค่ะพี่น้อง เย้าเคี่ยวมาได้ 30 นาทีค่ะพี่น้อง เนื้อเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำเริ่มบกลงหมกคักเลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วย่านป้าลาวกินนำเฮาบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยจะเอาเปื่อยๆ เนี่ยให้ลาวกินได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า ตามด้วยน้ำปลา หาน้ำปลาก่อนพี่น้อง น้ำปลา น้ำปลาเอ่ยอยู่นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเย้าสิใส่เพี้ยลงไปนำค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพื่อนๆ ใส่บ่นะ แต่ว่าเย้าสิใส่ลงไปต้มนำเลยค่ะ เพี้ย เพี้ย เพราะว่าจะไม่ใส่ไปในอ่อม เอ้ย บ่ใส่ไปในลาบนะคะ เพราะว่าเย้าซื้อดีมาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะใส่ชูรสลงไปค่ะ แล้วก็พริกโดด เพราะว่าเพื่อนๆ เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เย้าก็เลยสิใส่พริกโดดลงไปนำค่ะ แล้วก็ชูรส 1 ช้อนค่ะ สอดฟองก่อนค่ะพี่น้อง ใส่เพี้ยลงไปก็เป็นฟองอากาศไปสิล่ะ เนื้อสดสดพี่น้อง ซื้อเช้าๆ เนื้อสดแฮงค่ะ นะคะ แต่ว่าเที่ยสิได้กินก็ 8 โมง 9 โมงพุ้นละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเที่ยสิเฮ็ดงานแล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ใบยี่หร่าลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยใบชะพลู ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวหาทัพพีใหม่ก่อน หอมหวนๆ พี่น้อง อ่อมเนื้อสูตรเด็ดของเย้านะคะ ที่สำคัญค่ะพี่น้อง ถ้ามีข่าค่ะ ข่าเป็นแว่นนะคะ หั่นใส่ลงไปนำ ดับคาวได้ดีมากค่ะ แต่ว่าเย้าขี้คร้านลงไปเอาพู้นอยู่ข้างริมน้ำเลยค่ะพี่น้อง เย้าก็เลยเอาข่าที่เย้าขุดมาไว้ค่ะ ตำเอาค่ะ ตำเอาก็บ่ได้หลายแล้วค่ะ แต่พอมีกลิ่นหอมอยู่ค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็จะชิมรสสักหน่อยหนึ่งก่อนใส่ผักชีลาวลงไปค่ะ พี่น้อง ใส่เพี้ยลงไปมันคือขม ขมแซ่บนะพี่น้อง แบบว่าบ่ได้ขมแบบคือขมจัดเลยค่ะ ขมกำลังพอดีเลยค่ะ กำลังแซ่บเลยค่ะ เมื่อกี้เย้าใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็จะปิดท้ายด้วยผักชีลาว วิธีการทำของแต่ละคนสิบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิบ่ใส่เลยล่ะเพี้ย หรืออาจจะต้มไปใส่กับลาบก้อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอามาต้มใส่นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ยายจะใส่ข้าวคั่วด้วยค่ะ อ่อมเยา ใส่ลงไปเลย เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อหอมๆ ค่ะ ใส่ผักชีลาว ใส่ใบยี่หร่าค่ะ ที่สำคัญใส่ใบชะพลูลงไปได้ด้วยค่ะพี่น้อง ปิดท้ายด้วยข้าวคั่วหอมหวนๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาไปตั้ง ยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ จ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง อ่อมเนื้อหอมๆ กำลังหอนๆ ควันหวนๆ ค่ะ ตอนแรกว่าสิให้เบิ่งแต่อ่อมเนื้อค่ะ ก็อยากให้เบิ่งก้อยนำนะคะพี่น้อง อันนี้ค่ะ อ่อมใส่ผักชีลาว ใส่ใบยี่หร่า แล้วก็ใบชะพลูค่ะ หอมๆ ใส่ข่านิดนึงนะคะ โขลกลงไปค่ะ อันนี้ก้อยค่ะพี่น้อง ก้อยขมๆ ตอนแรกสิให้ป้าลาวเฮ็ดค่ะ ลาวบ่เฮ็ด ลาวว่าลาวเฮ็ดบ่แซ่บ สุดท้ายเยาได้เฮ็ดคือเก่าค่ะ เฮ็ดตามแบบฉบับของเยานะคะพี่น้อง มักไผมักมันค่ะ ขมอำลำค่ะ ใส่ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ หอมๆ เลยค่ะพี่น้อง ส่วนผักเนาะ <laughs> ผักก็มีใบหัวเสือค่ะ ใบบักตูมนะคะพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นบอกนะคะ แล้วก็ผักกาดหินค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาแล้วก็ใบบัวบกหรือผักหนอกบ้านเฮานะคะ ก็สิมีกระเทียมนะคะพี่น้อง เอามาแกล้มนะคะ แล้วก็พริกโดดบ่ได้เอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ขอบอกว่าตรงๆ เลยว่าพวกประมาณก้อยนี่เยาบ่ถนัดอีหลีค่ะ แต่ว่าอ่อมนี่เยาถนัดนะคะพี่น้อง สิให้ป้าลาวเฮ็ดลาวก็บ่เฮ็ด สรุปเยาได้เฮ็ดนะคะ มาค่ะ ทุกผู้ทุกคนแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินค่ะ ฝีมือเฮาค่ะ อ่อมเนื้อกับก้อย